สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินละกำกัน เมื่อวานเพื่อนมาหา นี่เอาละกำมาฝากกระปุกเบ้อเร่อเลยนี่เห็นไหม เพื่อนเอาละกำมาฝากดูดิ <laughs> เพื่อนน่ารักมาก <laughs> ตรงตรงนี้คือมุมสบาย เวลากินอะไรชอบมานั่งกินตรงนี้ หน้าบ้านเย็นสบาย นี่แกะมาให้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม เพื่อนแกะละกำมาให้ตั้งสองถุง นี่กินหมดไปถุงแล้วเนี่ย ไม่รักเพื่อนแล้วจะไปรักใครเนาะ ดูสิเนี่ย กว่าจะแกะมาได้เป็นถ้วยๆเนี่ย หนามมันกินมือนะเนี่ย อืม ต้องชิม อ่า อืม อร่อย เพื่อนๆมากินกัน